พวงมาลัยดอกดาวเรืองสีสันสะดุดตาคือหนึ่งในสีสันและเป็นสัญลักษณ์ของการเลือกตั้งในทุกยุคทุกสมัย เพราะไม่ว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและผู้สมัครสสของพรรคการเมืองใดเดินทางลงพื้นที่ไปหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชน มักจะได้รับการต้อนรับด้วยการคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลืองสดใสแทบทุกพื้นที่รองลงมาที่พบเห็นจนชินตาหากเป็นในภาคอีสานแล้วก็มักจะมีการเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวสสคล้องคอผู้แทนเป็นจำนวนมากจากข้อมูลเบื้องต้นสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนักการเมืองอาวุโสบ้านใหญ่อ่างทองเคยให้ข้อมูลไว้ว่าการคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้กับผู้สมัครสสเริ่มมีขึ้นครั้งแรกเมื่อครั้งเลือกตั้งปี 2531 แต่ไม่แพร่หลายมากนักโดยปีก่อนหน้านั้นจะเป็นพวงมาลัยดอกมะลิแต่ในปี 2535 พวงมาลัยดอกดาวเรืองเป็นที่นิยมมากในทุกพื้นที่ทั่วประเทศและกลายเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองโดยเฉพาะในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันที่มีทั้งการคล้องมาลัยและมอบเป็นช่อดอกไม้แม้ยุคสมัยเปลี่ยนไปวัฒนธรรมการเมืองไทยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยมีการใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการสื่อสารกับประชาชนมากขึ้นแต่การลงพื้นที่เดินเข้าหาประชาชนในการหาเสียงก็ยังจำเป็นอยู่และพวงมาลัยก็ยังคงมีความสำคัญเพราะยังต้องคล้องให้กับผู้สมัครสสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่เหมือนเดิมแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปวิวัฒนาการของพวงมาลัยก็เปลี่ยนไปด้วยเลือกตั้ง69มาลัยดอกดาวเรืองยังมีอยู่แต่ก็มีพวงมาลัยจากสิ่งของพืชผักผลไม้เครื่องใช้ประจำถิ่นมีให้เห็นเยอะขึ้นและเป็นสีสันใหม่ของการหาเสียงพวงมาลัยรูปแบบใหม่ที่เห็นในศึกเลือกตั้งครั้งนี้เริ่มด้วยสินค้าประจำถิ่นสัญลักษณ์สำคัญของภาคใต้คือสตอถูกนำมาคล้องคอให้นายอนุทินชาญวีรกูลผู้นำพรรคภูมิใจไทยและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของพรรคประชาธิปัตย์พร้อมๆกับการมอบดอกกุหลาบและพวงมาลัยจากดอกดาวเรืองที่คล้องให้แบบล้นคอถัดมาในพื้นที่ภาคอีสานยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยมักจะได้พวงมาลัยที่ทำมาจากกระติบข้าวเหนียวพวงมาลัยจากขนมต่างๆในพื้นที่รวมถึงเมื่อครั้งไปภาคเหนือก็จะได้มาลัยเป็นตุ๊กตาหมีรวมถึงสินค้าโอท็อปอีกมากมายหมูยอไส้อั่วแคบหมูรวมถึงปลาเค็มด้วยแทบจะล้นคอทุกครั้งนอกจากนี้จุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังได้พวงมาลัยมัชเมลโล่ที่ตัวเองชอบกินด้วยส่วนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำพรรคส้มก็ไม่น้อยหน้าได้มาลัยส้มจากแฟนคลับมาลัยขนมต่างๆของเด็กรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากรวมถึงพวงมาลัยดอกดาวเรืองสัญลักษณ์ดั้งเดิมจนล้นคอดังนั้นการหาเสียงเลือกตั้งในยุคปัจจุบันที่มีการมอบพวงมาลัยต่างๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและผู้สมัครสสนั้นนอกจากเป็นการต้อนรับแบบเดิมๆแล้วยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจเพราะทำให้ธุรกิจดอกไม้และพวงมาลัยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าในช่วงปกติด้วยอีกทั้งการประยุกต์พืชผักผลไม้สินค้าโอท็อปต่างๆของแต่ละพื้นที่เป็นพวงมาลัยก็ยิ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มโอกาสในการโปรโมทประชาสัมพันธ์สินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะภาพการคล้องมาลัยแคนดิเดตนายกและผู้สมัครสสที่เป็นสินค้ หรือของแปลกใหม่ในแต่ละพื้นที่จะถูกสื่อมวลชนนำไปเผยแพร่ทำให้มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการหาเสียงเลือกตั้งด้วยจังหวัดไหนมีสินค้าอะไรที่สามารถทำเป็นพวงมาลัยได้ยังมีเวลาอีกเล็กน้อยก็ประยุกต์ทำเป็นมาลัยไปคล้องคอผู้แทนกันได้เลย